สถานการณ์ของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือ Covid-19 ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทุกวันนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเห็นคนใส่หน้ากากอนามัยกันทั้งนั้น วันนี้เราเลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูชัดๆไปเลยว่าหน้ากากอนามัยแบบไหนที่สามารถกันเชื้อโรคได้จริง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ 1. หน้ากากอนามัยแบบเยื่อกระดาษ 3 ชั้น ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ ป้องกันเชื้อโรคได้ 80% 2. หน้ากากอนามัยแบบเยื่อกระดาษ 3 ชั้นบดทิชชู่ ป้องกัน PM 2.5 ได้ ป้องกันเชื้อโรคได้ 95% 3. หน้ากากอนามัยแบบผ้า ซักแล้วนำกลับมาใช้ซ้ำได้ แต่ป้องกันเชื้อโรคได้เพียง 21% เท่านั้น 4. หน้ากากอนามัย N95 ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ ป้องกันเชื้อโรคได้ถึง 97% และ 5. หน้ากากอนามัยพิตต้า ป้องกันฝุ่น มลพิษทั่วไป และรังสี UV ได้ แต่ป้องกันเชื้อโรคไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีคนที่ใส่หน้ากากอนามัยแบบผิดวิธีอยู่ เราเลยจะมาสอนวิธีการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆทุกคนกันค่ะ 1. ล้างมือให้สะอาดก่อนใส่ 2. หั่นด้านสีเข้มหรือมันวาวออกด้านนอก ให้ขอบที่มีลวดอยู่ด้านบนสันจมูก 3. คีรอยจีบออกคลุมทั้งจมูกจนถึงปลายคาง คล้องสายกลับไปหูหรือผูกให้แน่น 4. กดตรงขดลวดให้พอดีกับสันจมูกจนมิดชิด 5. ล้างมือให้สะอาดหลังจากถอด ทิ้งหน้ากากอนามัย และ 6. ควรเปลี่ยนหน้ากากอนามัยทุกวัน ไม่ควรใช้อันเดิมเป็นเวลานาน เพราะจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้ค่ะ และเรายังมีวิธีทิ้งหน้ากากอนามัยให้ปลอดภัย และถูกวิธีอีกด้วย 1. หันด้านที่ใช้แล้วเข้าด้านใน 2. พับครึ่งแล้วพับเก็บให้เรียบร้อย 3. ใช้สายรัดม้วนเก็บให้แน่น พร้อมทิ้งได้เลย และที่สำคัญควรใส่ถุงพลาสติกก่อนทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิด จากนั้นก็ล้างมือให้สะอาด เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ Covid-19 ในครั้งนี้ก็ได้แล้วค่ะ อย่างการเลือกโปรแกรมป้องกันไวรัสก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะในโลกที่มีเทคโนโลยีก้าวไปอย่างรวดเร็ว การป้องกันก็ต้องมีประสิทธิภาพตามไปด้วย กับ Kaspersky Antivirus โปรแกรมป้องกันไวรัสอันดับหนึ่งที่ทุกคนไว้วางใจ ช่วยให้คุณสามารถปกป้องคอมพิวเตอร์ รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ Kaspersky Antivirus กับการป้องกันขั้นพื้นฐาน พร้อมคุณสมบัติการป้องกันไวรัสที่จำเป็นสำหรับคอมพิวเตอร์ของคุณ Kaspersky Internet Security ปกป้องคุณจากมัลแวร์ทุกประเภท รวมถึงภัยคุกคามออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต Kaspersky Total Security ให้การปกป้องที่ครบถ้วนที่สุด ครอบคลุมทุกอุปกรณ์ และยังสามารถซื้อผลิตภัณฑ์แบบต่ออายุในราคาพิเศษได้ทุกปีตลอดอายุการใช้งาน หรือหากคุณเป็นองค์กร บริษัท ก็สามารถเลือกใช้ Kaspersky SMB โปรแกรมหรือ Small Office Security เพื่อรักษาความปลอดภัย ปกป้องสิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อธุรกิจ จากภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้เช่นกัน เพียงเท่านี้คอมพิวเตอร์และข้อมูลของคุณก็จะห่างไกลจากไวรัสตัวร้ายได้แน่นอน Kaspersky Care for You เลือกโปรแกรมป้องกันไวรัสที่ดีที่สุด เลือก Kaspersky สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @thaikaspersky อีเมล service@thaikaspersky.com หรือโทร 02-203-7500 ค่ะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.thaikaspersky.com ค่ะ โซลูชันความปลอดภัยที่มีผู้ใช้งานมากกว่า 400 ล้านคนทั่วโลก Kaspersky โปรแกรมป้องกันไวรัสอันดับหนึ่งที่ทุกคนไว้วางใจ